จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีสวัสดี
ค่ะ
FC ทางบ้านนำเด้อจ้า
ค่ะ คุณแม่เฮ็ดหยังน้อสำบายดีบ่ค่ะ
สำบายดีอยู่จ้า
เป็นจั่งใดคุณพ่อ
โอ้ยเพิ่นก็จมแต่ตีสามครึ่งพุ่นจ้ะแต่ว่าแม่ได้ลูก
ค่ะ ก็เป็น
เจ้าก็เว้าตามเรื่องแล้วนะพันเรื่องแล้วล่ะ
ค่ะ ก็เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ ที่แอดมินอันได้ติดตามตัวเลขแนวทางของแม่ภัคเนาะค่ะเนาะ
เขาตรงๆเนาะแม่เนาะหกเจ็ดแหม
จ้ะ
ค่ะ
ข่าวความเด้งบนในผาสุดใหญ่จ้ะ
เอ้า
บอกครับ
ชุดเต็มมันมัน
จ้ะสุดเต็มข่าวศูนย์หกข่าวเจ็ดแปดข่าวหกเจ็ดจ้ะบ่ได้กลับข้อโตจ้ะ
ปาด
โอ
พอ้ขวบความโตแม่เพิ่นเอาเบิดนะเพิ่นก็เลยถือเขาเวียบเขาบ่เวียบเพิ่นได้เบิดสามเด้งจ้ะ
ค่ะ ก็แสดงว่าถ้าผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมเนาะในในไลฟ์สดหรือว่าในคลิปจะเห็นชุดเต็มเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะเพราะว่าลูกค้าแม่ส่วนโตเพิ่นจะเอาสูตรเต็มตลอดอะนะจ้ะมื้อนี้เพิ่นก็เอาไปแหละจ้ะสูตรเต็ม
ค่ะ อื ม ค่ะ
เอาไปทั้งหมดเลยอะพุ่นนะจ้ะ
มันมีจักชุดก็แม่ชุดเต็มสิบสองบอก
เพราะว่า อัน อันมันก็แล้วแต่เด็กมันสิออกของไหนนะแต่ถ้าเด็กมันออกหลายๆตัวมันก็ได้หลายถ้าเด็กออกแบบว่าถ้าเด็กมันมีตัวเดียวตัวเดียวรู้ๆหันมันก็จะได้น้อยเดียวนะจ๊ะ
อืม ครับ
ค่ะแม่
ถ้าเด็กออกหลายโตเป็นโตเป็นโตต้องมาคูมาคุยค่ะมันก็ได้หลายคู่สินะจ๊ะเรียกแต่แต่เด็กมันจะออกมานะจ๊ะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็เฮ็ดหลายแต่ว่าแม่ก็ว่องกลมมาสองตัวสามตัวสามเก้าเนี่ยแล้วแม่ก็เป็นคนเนี่ยเนี่ย
อันนี้นาแคนแคนๆเนาะครับแม่
ค่ะ
จ้าจ้าแม่อันแม่ก็สิเอาแต่ตะห้องตัวหยังสินะซื้อสูตรเต็มแม่ก็เฮ็ดให้ลูกค้าแม่ซื่อๆนะจ๊ะ
ครับ ครับ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังชุดเต็ม
วิ่งสี่กับห้าจ้ะวันที่สิบสามจ้ะ
แม่เอาชุดเต็มให้ FC นะจ๊ะแม่
นี่ล่ะแม่จะอ่านสูตรเต็มจ้ะ
อ่ะ เขียนเลยค่ะจด
บิจักชุดแม่ผมจะได้
เขียนตัวน้อยๆ
ประมาณ
หนึ่ง
ไว้ก่อน
จักชุด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
มันหลายอยู่จะไปเขียนตัวใหญ่
สิบสี่ชุด
ถ้าสูตรเต็มเต็มเต็มมีดีนี่มันมันมีสิบสี่คู่ค่ะ แต่ว่าสูตรคัดเน้นแม่นี่มีอยู่สี่คู่จ้ะ
ครับ อืม
ถ้าเดคัดจริงๆก็มีคู่เดียวหลังบนตัวเดียวแค่นั้นนะแม่
ครับ เอาชุดเน้นของแม่เนาะจังอะแม่นเนาะครับเนาะตรงเป๊ะเนาะ
แม่ก็เป็นคน ค่ะอัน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 ชุดเต็มเพราะว่าเลยแม่กันสิบอกให้วงกลมวงกลมนะสำหรับในภาพว่าวงกลมมาเลยนะ
ครับ อืม คุณแม่จะเอาชุดเต็มให้ก่อนมานี่แม่จะไปวงกลมให้ชุดเน้น
วงหายที่หลัง
ครับ
แม่ค่ะ
แม่เอาชุดเน้น
ถ้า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 แม่ว่าวงกลมก็คือชุดแม่คาดเดี่ยวเรียบร้อยอะนะจ๊ะ
ครับ
เพราะว่าแม่วงกลมอยู่นี่คือชุดเด่นหันสองชุดชุดรองสองชุดแล้วก็ชุดกันมีอยู่สองคู่นะจ๊ะถ้าอยากซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ค่ะ
สินะ
อ่ะ จดเลยจดเลย แม่จดเลยจ้า
วิ่งสี่ร่องหาจ้ะ
เด่นสี่รองห้า
เดนซี
วิ่งวิ่งจ้ะ
ครับครับ วิ่งสี่รองห้าครับ
วิ่งสี่ร้องห้าตำลาวจ้ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นหนึ่งศูนย์สองจ้ะ
เด่นหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสองจ้ะแม่บอกผิดจ้ะ
ศูนย์หนึ่งสองครับโอเป็นยังครับศูนย์หนึ่ง
จ้ะ ค่ะ
สอง
ต้นแต้มศูนย์หกห้าจ้ะ
ใช่กว่าครับ ชุดแรก
ต้นแต้มจ้ะ
อืม
เพราะว่าเนี่ยต้นแต้มมันจะเก่งหนนะจ้ะถ้าต้นแต้มอะไรตัวไหนก็คือเรียกมาตัวหันนะจ้ะ
ครับแม่
เพราะว่าถ้าเอาส้นเด่นส้นแต้มส้นกันนะจ้ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็เฮ็ดยากหรอกสูตรนี่สูงยงหัวสมองปวดหัวคนน่ะนะแต่ว่าก็ยังให้ถือก็พยายามเฮ็ดให้ซื่อนะจ้ะ
ครับ
แม่เดี๋ยวจดตัวเลขให้ครบก่อนเลยค่ะแม่
อืม ครับ
ค่ะ
แม่เป็นชุดจับคู่มาเลยแม่
จับ จับปูศูนย์สี่ศูนย์ห้าจ้ะ
นะครับเด้อ
จับคู่ค่ะท่านผู้ชม
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
สี่ห้าสี่หกจ้ะ
สี่ห้าสี่หก
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
เอาไปตามสูตรตัวก่อนนะคะเพราะว่าห้าเรียนมาเนี่ย
ครับ
ห้าหกห้าแปด
ห้าหกห้าแปด
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
สองสี่ห้าสอง
สองสี่ห้าสอง
กันศูนย์หกสามหนึ่งจ้ะตัวกัน
ศูนย์หกสามหนึ่ง
ค่ะคาดว่ามันสิมาตกเลขนะศูนย์หกนี่
ค่ะ
บางศูนย์หกศูนย์สี่นี่ศูนย์ห้านี่สามคู่นี่แม่คิดว่ามันจะมาครบเลขตัวหนึ่งหั่นนะจ๊ะ
ค่ะแม่
ครับ โอ้ศูนย์มาคือเก่าบ่แม่
ค่ะ แม่คิดว่าระหว่างสามคู่นี่ต้องมาให้เราเห็นนะสาม
อืม
ครับ
คู่นี่คิดว่านี่ต้องมาเห็นแน่นอนนะ
ที่แม่จับคู่ให้มีสิบสี่ชุดเนาะแม่เนาะสิบสี่
แม่นว่องกลมเด้อบัดนี้
ครับ ครับวงกลมครับแม่
ว่องกลมสุดคัดเน้นเด่นสี่หกหกเล็กว่อนสี่หกหกใหญ่จ้ะ
สี่หก
สี่หกหกใหญ่
สี่หกครกใหญ่นะคะท่านผู้ชม
จ้ะ สี่ห้าหกเล็ก
สี่ห้าคกเล็ก
สี่ห้าครกเล็กค่ะ
ตัวรองโคกเล็กศูนย์สี่จ้ะ
ตัวรองครกเล็กศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์สี่
ตัวรองศูนย์ห้าโคกใหญ่จ้ะ
คกใหญ่ คกใหญ่นะครับ
ตัวรองครกใหญ่ศูนย์ห้าค่ะ
อืม สรุปแล้วที่แม่เน้นๆให้ก็คือสี่หกทั้งทึ่งสี่ห้าข้างล่าง
ใช่แล้ว
นั่นแน่
ศูนย์สี่และศูนย์ห้าคือตัว
ครับ
เขียนเบอร์
รอง
ครับตัวกัน
เขียนเขียน
ตัวกัน
ครับ
เขียนเบอร์โลไว้นำแม่คันว่าบ่ก็เอาแผ่นเอาแผ่นนั้นแผ่นเดียวไปเลย
คือศูนย์หกมาครบเลขได้นะจ๊ะวันนี้ ศูนย์หกนี่จะอาจจะมาโคเลขให้ให้เห็นได้นะจ๊ะ
ครับจะให้กันไว้บ่แม่
อาจจะเขาในเว็บหรือหรือบ่เว็บก็ได้นะจ๊ะตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ให้กันไว้เนาะแม่เนาะ
เพราะว่าของของเลขวันหกเลขตัวนี้เขาจะเก่งนะจ๊ะเพราะว่าวันหกตำแหน่งหกหกมันจะมาได้อ่างกลัวนะ
ค่ะ
ถ้าแม่ขอเลือกนี่แม่ก็คือขอเลือกหกสี่สี่หกนี่ล่ะให้ให้ตัดโคกนี้ละจ้ะเพราะว่าแม่แบบว่าแม่มันสภาพแบบอย่างมันเป็น
อ๋อ เป็นตัวเน้นไปเลยบ่แม่
เป็นจับโคกไหลนะจ๊ะ
เป็นตัวเน้นไปเลยบ่ค่ะ
แม่นค่ะนี่ล่ะคือเน้นชุดของแม่นะจ๊ะ
สี่หกหกสี่นะคะท่านผู้ชม
คือแม่มาคือจังหกเจ็ดกับสี่หกหมดก่อนนี่นะจ๊ะตัวนี้
ค่ะ
ตัวเด่นสุดนี่
อืมเด่นสุด
วันนี้ระหว่างสามคู่นี่ศูนย์สี่แล้วศูนย์ห้าศูนย์หกนี่แม่คิดว่ามันเข้าแล้วคู่หนึงนี่แต่ว่าแม่ก็บ่ได้รู้ว่าจะมันสิเข้าตัวใดกันแน่หั้นนะแต่ว่าแม่คิดว่าสามสามคู่สามคกนี่มันต้องเข้าแล้วคกหนึ่งหั้นนะแม่คิดว่านะ
จ้า เอามาให้ FC เบิ่งกัน
ครับ ตามแม่วงกลมให้ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
จ้ะระหว่างสี่ห้านี่ ค่ะสี่ห้านี่ถ้าเป็นนี่
ครับ
อืมปากกาแดง
ถ้ามันเป็นระหว่างเด็กนี่ถ้าจังวิ่งห้าวิ่งหกกับเจ็ดเที่ยวก่อนนี่
ครับ
มันจะลงมาพวกเลขไหลหั้นนะนี่ตัวนี้
อืม ครับครับ
สี่หานี่แต่ว่าสุดคัดนี่จริงๆก็มีอยู่สองคู่ตัวเด่นนี่แหละจ้ะสี่
น้ำเงินมานะเอาน้ำเงินเอา
ครับ
หกสี่ห้า
น้ำเงินหรือดำมาก็ได้
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเป็นตัวรองศูนย์หกตัวกันจังสี่นะจ้ะ
ไม่ชัด ค่ะแม่
ครับ
ที่ว่าสามหนึ่งกับสิบห้านี่จะซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังสี่นะจ้ะพวกนี้
ครับก็
พวกสิบสี่สองสี่ห้าห้าสองหนึ่งสี่ห้าหกห้าแปดเจ็ดสี่เจ็ดห้าแต่แล้วแต่ FC มันสิพิจารณาเบิ่งทางของเพิ่นนี่ตัวถือกันก็ก็ซื้อนะแม่แม่ก็แม่ก็มาซ้ำเนี่ยนะจักสิว่าจังไดเนาะ
ครับ แต่ผมไปเอาครั้งแรกกับเขาเต็มนะแม่เนาะ
ค่ะ ไอ้ล่ะเพิ่นเพิ่นเบาดีน่ะนะเพราะว่าผมที่เพิ่นก็มาเบาดีจังซี่ล่ะ
ค่ะแม่
เพิ่นเพิ่นถือใจเพิ่นบ่แม่วะ
ค่ะ
แล้วจังให้เขาบ่วะ
เนาะแม่เนาะไปเธอแรกเขาเลยเนาะจ้ะ
แม่แม่ก็ยังเงิดอยู่คือกันปกตินั่นเด้ต้องเอาเฮ็ดจะบ่ค่อยหลุดคือปีกายแม่เบิ่งสถิติของแม่นั่น70กว่างวดที่เข้าบ่ผิดก็งวด
ค่ะ ค่ะ โอ้เจ็ดสิบกว่างวดพุนติแม่
เอาสองเด้งสามเด้งจังซี่ล่ะเรียกว่าเอานี่
ป๊าด
ปกตินะเพราะว่าแม่เบิ่งสถิติเก่าเขาอะนะ
ค่ะ
70กว่างวดพวกคนถือนำแม่ก็ถือ70กว่างวดคือกัน
ค่ะแม่
แต่ว่าแม่ก็สิพยายามเฮ็ดให้ดอกมันยากก็สิออกมาเฮ็ดอยู่หน้าอยู่หยังสินะคำนวณเบิ่งก็คักกันคนเสียเงินเสียคำนะ
มันจังมีสมาธิเนาะค่ะเนาะ
ค่ะมันจังสิเฮ็ดสมาธินี่แม่เฮ็ด50 50นะเพราะว่ามันยุ่งนำพ่อหลายพ่อก็สอสนหลายหั้นนะ
ค่ะ
ว่าบ่รู้ก็
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ